สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cuphead กัน นะ ทุกคน วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Cuphead Mobile ขอบอกเลยว่ายังเป็นตัว Data อยู่นะทุกคน ยังเป็นตัว Data ยังเป็นตัว Data ที่ยังไม่ใช่ตัวเต็ม อันนี้เราไปหามาจาก อันนี้เล่นในมือถือ หามาจากนี่ หามาจากแอป Titan Search ของ Huawei อันนี้คือการก้มให้กดตรงปุ่มลง การกระโดดกดปุ่มกระโดด การ dash กดปุ่ม dash การกดลงแท่นก็กดลงแท่น การยิง การล็อก การล็อก การล็อกเท้าเพื่อไม่ให้เดินไปไหน แล้วก็ parry slap เดี๋ยวเราก็จะ parry ให้ท่านผู้ชมดู มาแพ้เอา แพ้ โอเค ไป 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 ก็คืออะไรที่เป็นสีชมพูที่บอสปล่อยออกมาเนี่ย สามารถที่จะแพรี่ได้ ให้กระโดด2ครั้งเป็นการแพรี่ มา แล้วก็การแพรี่เวลาเล่น2คนนั่นเองนะ ก็ให้แพรี่ที่วิญญาณ แล้วทีนี้ก็จะคืนชีพนั่นเองนะ แล้วทีนี้ Extra Move คือการปล่อยพลังวิเศษ ไม่ใช่นะ อันนี้มี super power แล้ว ถ้าธรรมดาก็เป็นแบบนี้ ก็ปล่อยพลังคลื่นใหญ่ แล้วก็คอยคือเหรียญที่สามารถเก็บได้ นั่นเอง เดี๋ยวเราลองไปเล่นด่านสักด่านหนึ่ง ก่อนแล้วกัน มันยังเป็นเบต้านะ ซึ่งเราเคลียร์ด่านหมดแล้ว ซึ่งยังไม่ได้ให้ท่านผู้ชมดูคลิปเลย เพราะเราเคลียร์ด่านไปหมดแล้วจริงๆนะ ก็ไม่ได้ดูคลิปช็อปเนี่ย เราก็ซื้อของมาหมดแล้วนะ ของที่เราซื้อก็เป็นกระสุน3แฉก แล้วก็ เครื่องรางก็เป็น หัวใจ ก็ได้หัวใจเพิ่ม เครื่องรางก็ได้อยู่ เราลอง เข้าด่านบอสกันเลย มา เข้าด่านบอสทานตะวัน บอสทานตะวัน อันสีชมพูเราสามารถ parry ได้นั่นเองนะแต่เราลืม parry เมื่อกี้ เห็นไหมอะไรที่สีชมพูบอสปล่อยออกมาหรืออะไรปล่อยออกมาสามารถ parry ได้หมด มา พอเรามีไพ่หนึ่งไพ่หรือสองไพ่แล้วเนี่ยเราก็ทำการยิงพลัง super power มา parry แบบหล่อเท่ โอ๊ยโอ๊ย ตายโอ๊ย จะตุยแล้วจะตุยแล้ว อุ้ย อยู่ได้แล้ว มา เอามา ทานตะวัน บอกเลยว่าข้อหมอลำเขาไม่รู้หมอลำเขารำแบบไหน เอาไปกินอีกหนึ่งดอก เอามันล็อกเท้า เธอไปกดปุ่มล็อกเท้า เธอกดปุ่มล็อกเท้าเฉย มา เราเริ่มจากการยิงใส่ทานตะวันที่แบมือ ทานตะวันที่แบมือใส่พลัง super power เกือบแล้วเมื่อกี้หนึ่งดอก ยอ แดช ตามสแกล ตุ้ม เอา คลิปนี้อาจจะเป็น10 นาทีได้ หาตัว parry ไม่ต้องหาแล้วตัว parry แพรเลอร์เนี่ยไม่ได้แพ้ละ ไม่ได้ parry แล้ว ดู ถ้ามันจะ parry น่าจะโดนนะ ในมุมแมลงเขากระโดดแบบ หล่อเท่ หล่อเท่เหล่ท่อ เหล่ท่อ บอกเลยว่า what the fuck เออ ตัวรัก มา มา ไม่ต้องแล้วนะ มันหลายสเตจแล้วนะ พวกมันได้เยอะแล้วนะ ยิง ไม่ไหวจริงๆเลย มาแล้ว ตาย ตายคืออะไรก่อน เลือดก็มีต้องเยอะ มาตายตอนสุดท้าย มาตายตอนสุดท้าย จะเปลี่ยน stage ละมา คลิปนี้10 นาทีแน่ คลิปนี้ยอมรับว่า10 นาที คลิปนี้คือยอมรับว่า10 นาที คลิปนี้คือยอมรับเลย ไม่น่า ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยมันเคี้ยวมันเคี้ยว มันเคี้ยวแล้วนะมันเคี้ยวแล้วเนาะ มันไอตัวให้แพรรี่เป็น4 อันนะ บางทีมันก็นี่นะ เชื่อเลยคลิปนี้ต้องมี11 นาที คลิปนี้ต้องมี11 นาที ครับไม่ต้องมี11 นาทีแหละ แพรรี่ได้อย่างสวยงาม แพ้ไป2 ที แพ้ไป2 ที จังหวะนี้คือ ต้องยิงแล้ว โดน damage อะไรล่ะ โดน damage อะไรนะ ขี่บินบินไป ไม่อยู่อ่ะ ปั๊มใส่หน้า มา โอเค จบไปแล้วสำหรับคลิปในวันนี้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมที่มาดูในวันนี้ด้วย ก็สวัสดีครับ